1วัน 1 เหรียญ 1 ความมั่งคั่งกับช่อง Rich Moon Coin นะครับ วันนี้มีคน request มาขอเหรียญ Swell นะครับ ก็สะกดคำว่า SWELL อันนี้คือ Swell Network นะครับ อันดับตอนนี้อยู่ที่ 601 ก็คือ อันดับเนี่ยบ่งบอกว่าตัวนี้เป็นเหรียญกลางน้ำนะครับ เป็นเหรียญกลางน้ำอยู่ แล้วก็ ตัวของราคาเนี่ยอยู่ที่ 0.03386 นะครับ ดอลลาร์ Market Cap อยู่ที่ 53 ล้านนะครับ ยังใช้ไม่ได้นะ จริงๆต้องขึ้นประมาณสัก100 ล้าน คงยังไม่ถึงเวลาเขา volume ราย 24 ชั่วโมงอ่ะอยู่ที่ 52.47 ล้านนะครับ Total Supply เนี่ยประมาณหมื่นล้าน Swell Max Supply หมื่นล้าน Swell ตอนนี้ Swell นะ ปล่อยเหรียญออกมา Calculate Supply เนี่ยอยู่ที่ 1,570 ล้านนะครับตัวนี้ ผู้ติดตามใน Twitter เนี่ยประมาณ 104,400 ผู้ติดตามนะครับ เกิดเมื่อตุลาคมปี 2021 นะครับ คือโปรเจกต์เนี้ยน่าจะมานานแล้วนะครับ แล้วก็ตัวนี้ Hashtag เป็น Ethereum Base น่าจะอยู่ใน Ethereum นะครับ แต่ว่าอีกหน่อยเนี่ยเขาน่าจะสร้าง chain ของตัวเองนะ จากที่ผมดูนะครับ แล้วก็ตอนนี้นะครับ Swell เนี่ย เข้ากระดานหลักๆ อย่าง Bitmart MEXC BingX Gate.io SGX นะครับ KuCoin Kraken Bitget แล้วก็ Coinbase นะครับ ยังไม่ได้เข้า Binance นะ ถ้าเกิดมันจะโตไปได้อีกเนี่ย มันก็สามารถที่จะเข้า Binance ได้แหละ มี LBank อะไรพวกนี้นะครับ เราก็ Kraken Bybit อะไรพวกนี้เนาะแล้วก็Swap เนี่ย ได้ต้นทางคือ Uniswap V3 Ethereum นะครับ ก็คือสามารถที่จะเข้าไป swap ได้นะมาดูในเครือข่ายของ Ethereum ด้วยกันนะครับ Holder อยู่ที่ 39,684 นะครับ Total Transfer เนี่ยยังไม่มีนะ ยังไม่มีรายละเอียดนะครับ ยังไม่มีรายละเอียดเลยแล้ว แต่ว่า Total Supply ประมาณหมื่นล้านนะครับ ก็ในส่วนของโปรเจกต์เนี่ย เดี๋ยวผมดูให้นะครับ โปรเจกต์เนี่ย ตัวนี้ก็อยู่ใน Ethereum Ecosystem เลยนะครับ เราก็ทำเรื่องของ Liquid Stake นะครับ Derivative นะครับ แล้วก็ Restaking นะครับ ก็คือสามารถที่จะเอาเข้าไป stake ในบนแพลตฟอร์มของเขา แล้วเขาจะให้ดอกเนี่ยที่มากขึ้นนะครับ อยู่ใน Engine Layer นะครับ Ecosystem ก็ตัวที่ Justin Sun เนี่ย ได้เคยเข้าไปร่วมกิจกรรมแล้วก็ทิ้งนะครับ เราก็เป็น Ethereum Ecosystem เลยนะครับ ต่อมานะครับเรามาดูเว็บไซต์นะครับหลักๆเนี่ยตอนนี้ total TVL เนี่ยประมาณ 1,622,273,772 นะครับก็ประมาณ 1,622 ล้าน แล้วก็ total user ประมาณ 226,007 นะครับ เราก็สามารถที่จะ launch app ได้นะครับ แล้วก็ตัวนี้มันได้อยู่ ecosystem เนี่ยหลาย ecosystem เลย ไม่ว่าจะเป็น Agent Layer Template นะครับ แล้วก็ The Rest แล้วก็ Simula นะครับ แล้วก็ Symbiotic นะ แล้วก็ Equilibria Equilibria นะครับ Partner ก็จะมีหลายอันเลยอย่างเช่น Finola นะครับ แล้วก็ Circle Carrack Network Toros นะครับ แล้วก็ Ojo Network อะไรอย่างนี้นะ ก็มีหลายเลยนะครับ มี Security and Risk Management นะครับ ก็ตัวนี้ก็ทำอยู่หลาย Management นะครับ ไม่ว่าจะเป็น Hexen นะครับ แล้วก็ Immune EFI อะไรอย่างนี้นะครับ แล้วก็ Risk นะครับ ตัวนี้ก็อยู่ที่Goalet นะครับ แล้วก็ Short Lab นะ ที่จะช่วยอยู่ แล้วก็ตัวของ Service นะครับ ตัวที่เป็น backup การให้บริการอยู่เบื้องหลังก็จะมี Chainlink Redstone แล้วก็ Red นะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับ เขาก็ทำในส่วนของเขาเนี่ยหลายส่วนด้วยกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวของการ Restake นะครับ ก็สามารถที่จะเข้าไป stake บนแพลตฟอร์มของเขาได้นะครับ บน Drive Ecosystem นะครับ ที่ผมกดไปนะครับ ก็คือเข้าไปเอา Swell เนี่ยนะครับ หรือว่าเหรียญต่างๆเนี่ยทำการ restake ได้อะไรอย่างนี้นะ ฉะนั้นเหรียญตัวนี้หลักๆเนี่ย ผมว่าน่าจะเป็นพวก restake นะครับทำเรื่องของการทำ staking นะครับ ก็ง่ายๆก็คือคุณเนี่ยสามารถที่จะ restake โดย Swell for Swell ได้นะครับ เพื่อ Swell เราก็ได้ Swell นะครับ แล้วถ้าเกิดคุณได้ Swell เนี่ย step ที่ 2 ก็คือ deposit Swell นะครับ เป็น R Swell นะครับ แล้วก็ into Swell layer 2 ก็คือจะได้เป็นเหรียญอื่นขึ้นมา โดยใช้การ stake ของ Swell นะครับ ฉะนั้น Swell เนี่ยเหลือแต่ราคามันขึ้นไปเท่านั้นเองนะครับ เราก็เหรียญที่อยู่ในระบบของมันน่ะน่าจะทำให้ราคาของเขาไปต่อนะครับ ตัวนี้ก็อยู่ในเครือข่ายของ Ethereum โดยตรงนะครับ เริ่มแรก แต่ตอนหลังเนี่ยเขาน่าจะทำพวก cross chain อะไรของตัวเองได้นะครับ ซึ่งโปรเจกต์เนี่ยก็คล้ายๆกับตัวของ EtherFi นะครับ เราก็ตัวของ โซ BNB หรือ BNB Sol อะไรอย่างนี้นะ ก็คล้ายๆกันนะครับ ไว้สำหรับการ restaking yield layer นะครับ ก็ทำอยู่บน แพลตฟอร์มต่างๆได้นะครับ เขาก็มีการแบ่ง นะครับ ก็คือใช้การ stake เนี่ยผ่านเหรียญแล้วก็ผ่านแพลตฟอร์มได้หลายแพลตฟอร์ม นะครับ ที่มีการเชื่อมกับตัวของ Swell ก็รอเท่านั้นนะครับ ที่เหรียญเนี้ยมันจะโตนะครับ เหรียญน่ะได้ราคาไปเท่าไหร่นะ ตอนนี้มันปล่อยมาแค่หลักพันล้านใช่ไหมนะครับ1หรือ2ดอลลาร์เนี่ยสามารถทำได้ แต่คงต้องใช้ระยะเวลาพอสมควรอาจจะปีหน้านะครับ ข้อมูลโดยทั่วไปเนี่ยน่าจะมีอยู่ประมาณนี้นะครับ เราก็ขอบคุณทุกท่านที่ได้ติดตามชมด้วยกัน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วกดกระดิ่ง กดปุ่มติดตามนะครับ ถ้าเต็ม 10 ผมให้ประมาณสัก10นะครับ เหรียญตัวนี้ดี แต่ต้องบอกนะครับว่า 10 เนี่ยสาย VI นะครับ แล้วก็สำหรับวันนี้เราก็หวังว่า Swell นะครับ จะ go to the moon ไปด้วยกันกับช่อง Coin the Moon นะครับ แล้วสำหรับวันนี้เราก็ฝากสำหรับหลักสูตรเหรียญต้นน้ำเรียนก่อนรวยก่อนมีทั้งออฟไลน์ออนไลน์และวิดีโอคลิปนะ ผมก็จะทิ้งลิงก์เอาไว้ใต้คลิปนี้ ก็ศึกษาข้อมูลก่อนการลงทุนการลงทุนมีความเสี่ยงนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ